มาของเล่นเสียนะครับ เราเลยจ้าง ช่างผู้ชำนาญการมาตรวจดูว่า มันเสียได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังดูอยู่นะครับ ว่ามันเสียตรงไหนนะครับอ๋อกำลังดูอยู่ อ๋ออยู่ที่คันบังคับหรือเปล่า
<laughs> น่าจะล้าวรั่วนะคะ ช่างคะ
ตั้งใจมากเลยนะครับ ช่างคนนี้เนี่ย
<laughs> โอ้ยพัก กินกระดาษ โอ้ยฉีกอีกแล้วตุ๊ก
ช่างนี่จะกิน
พักฉีกทิ้งเลย
เศษเลยนะ
ฉีกทิ้งเลยนี่มีอีก ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอิงฟ้านะ อิงฟ้าจ๋า สวัสดีปูตัง มิงติว
งานหนักมากงานหนักมาก
ปูตังคะ อิงฟ้าคิดถึงนะคะ
มายุ่งหน่อยอิงฟ้าช่วงเนี้ย มัวแต่ซ่อมรถอยู่
มิงติวอิงฟ้าคิดถึงมิงเอิญมิงเอ๋ย น้าฝน น้าแพรวพี่นุ่นพี่ครีม เอาจ้าแม่จ้า พี่นิวตันอิงฟ้าคิดถึงนะคะคิดถึงมากๆเลย คิดถึงทุกคนมากๆเลย
ไม่เคยลืม
ไม่เคยลืมเลยไม่เคยลืมทุกๆคนเลย อิงฟ้าไม่เคยลืมเลยค่ะ อิงฟ้า อิงฟ้ารักไหมจ้ากับเอาจ้านะคะ รักมากๆ
ไม่เคยลืมเลย
ไม่เคยลืมเลย
ไม่ลืมเลย
อิงฟ้าจ๋า อิงฟ้าสวัสดีไหมจ้าเอาจ้าหน่อยเลยลูกอิงฟ้าจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีเอาจ้าหน่อย เอาจ้าอิงฟ้ามีม้าแล้ว
เอ้า ช่างล้มซะแล้ว
ลูกลูก
ช่างล้มซะแล้ว ช่างทำงานหนักมากล้มซะแล้วเหนื่อยมากเลย
ทำให้หัวเราะสิ โอเคเลยนะนี่ผ่านเลยอะ
ก็ป๊าเราไม่ได้เลี้ยงให้เราเป็นอย่างนั้นนี่ ป๊าเราสอนว่าให้เราเป็นคนเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสีย เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม ตอนที่อาม่าเรายังอยู่นะ
เสียตรงไหนนะล้อรถนี่
เลย
เสียหรือเปล่าเนี่ยล้อยางรั่วหรือเปล่า
ยางรั่วไหมลูก
ดูแต่ล้อหน้าแล้วล้อหลังไม่ดูเลย
ก็ มีคุยอยู่บ้าง คือเราเพิ่งรู้จักกัน แต่ว่าก็สนิทกันเร็วมากเลยนะ เขาน่ารักดี อาจจะไม่รวยมากแต่ก็ สู้ชีวิตนะ
<laughs>
ไม่รู้มั้ง เราไม่กล้าถามอ่ะ รอให้เขาถามดีกว่า
ยกดีๆยกดีๆลูกยกดีๆ ซ่อมรถให้เอาจ้าเหรอ ซ่อมจักรยานให้ไหมจ้านะต่อไปนะ
แต่ว่าอะไรหรอ
จ้า
โอ้ผู้ทรงพลัง ขออะไรลูกขออะไรเหรอขอตังค์ซ่อมเหรอ
โอ้ย เอาจ้าเอาจ้าไม่จ้าอิงฟ้าขาตั้งหน่อย เอา เอา
ลูกกินไม่กินหรอ
ทำปากอะไรอย่างนั้นลูกปากเดี๋ยวไม่จ้าเอาจ้าว่าไม่สวยนะ
ซ่อมให้น้องหมีนั่งเหรอ
น้องหมีนั่งแล้วลูก
นี่อิงฟ้าน้องหมีนั่งให้ลงอ่ะ
อิงฟ้า นี่น้องหมีนั่งลูกนี่ โอ้มาล้อหลังแล้วโอ้โหโอ้นอนซ่อมกันเลยทีเดียว
อ๋อนอนซ่อมนะ
โห จุดเก่าจากสิวยังไม่หายจุดใหม่จากแดดยังรังควานอีก
พัดทำไมมันเต็มขนาดนั้นอ่ะลุกลุกอ่ะลุกไอ้ยะ อ่ะพ่อจับนะ
พ้นจากจุดเก่าจุดใหม่เผยหน้าดูใสแบบ เราใส่ใจ
กำลังตั้งใจซ่อมอยู่ เครื่องมือมียังเครื่องมือ
แหมซ่อมรถซ่อมรถ
เนี่ย
อิงฟ้า อิงฟ้าลูก น้องอิงฟ้า อิงฟ้าจ๊ะ ดูทีวี
นั่งเริ่มนั่งนานใช่ไหม
นั่งนานแล้ว ดูทีวีอีก
อ่ะ ดูประกาศคอสช
เอาจ้า แม่จ้า
แม่ตุ๊ดของฉัน
แม่ตุ้ยของฉันอิงฟ้าคิดถึงนะคะ
แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน แม่ตุ๊ด แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน
แม่ตุ้ย แม่ตุ้ยของเอาจ้าแม่จ้าทำปากอะไรแบบนั้น
แม่ตุ๊ดของฉัน แม่ตุ๊ดของฉันเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน
<laughs>
แม่ตุ๊ดของฉัน แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ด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  แม่ตุ๊ด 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 แม่ตุ๊ดดูโฆษณาเหรอ
อย่าก้มไปอย่าก้ม ไม่ต้องเดี๋ยวเห็น เออ แม่จ้าเอาจ้าเนี่ยอิงฟ้ามีม้าด้วยพ่อซื้อให้ อิงฟ้าไม่นั่งจักรยานแล้ว อะไรลูกทำอะไรคะ น้องทำอะไรลูก โอ้ซ่อมล้อ ตามปากอะไรแบบนั้นปากอิงฟ้า อิงฟ้าจ๋ายิ้มให้แม่จ้าเอาจ้าดูหน่อยแล้วฟันหนูอะฟันขึ้นยังไงนะ น้าฝนน้าแพรว ปูตังมิงเอิญ สวัสดีค่ะก่อนถ้าอย่างนั้นสวัสดีค่ะก่อนลูก ถ้าไม่อันนี้แล้วสวัสดีค่ะก่อน ทำปากอะไรเบี้ยวๆอ่ะ